ขนาดของเวกเตอร์นะครับอ่าเรามาดูหัวข้อนี้กัน ก็แบ่ง สอง มิติกับ สาม มิติเหมือนเดิมครับอ่าเรามาดู สอง มิติก่อน ถ้า สอง มิติพี่ก็วาดอ่าระนาบมาเนาะระนาบเป็นระนาบระบบพิกัดฉากนั่นเองอ่ะแกน x y เนาะอ่าอันนี้เป็นเวกเตอร์ พี คิว อ่าเรารู้ว่าจากนี้เวกเตอร์ พี คิว เนี่ยจะเป็นเวกเตอร์ เอ บี เนาะที่พี่วาดตามรูปเลยอ่าเราจะได้ว่าตามสูตรนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะเราจะได้ว่าขนาดของเวกเตอร์อ่า พี คิว นะครับ ก็คือความยาวตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันก็คืออะไรเอ่ย คุ้นๆไหมก็คือพีทาโกรัสธรรมดานั่นเอง สูตรก็จะเป็น square root a กำลังสองบวก b กำลังสองครับ แค่นี้เองพีทาโกรัสธรรมดา แต่ถ้าเป็นสามมิติ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่เพิ่ม c เข้ามา ตามสูตรเราก็จะได้เพิ่มมาอีกตัวเป็น c กำลังสองนะ สูตรคล้ายๆกันเลยนะครับ อ่า โอเคนะ อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูคำที่เราเคยผ่านมานะ เวกเตอร์หนึ่งหน่วย เวกเตอร์หนึ่งหน่วยก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเป็นหนึ่งเนาะ อ่า ซึ่งมันก็จะมีตามนี้นะ เวกเตอร์หนึ่งหน่วย i เนี่ย อันนี้ตอนเราต้องรู้จักเลย ก็คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแกน x นะ อ่า แล้วก็เวกเตอร์หนึ่งหน่วย j เนี่ยก็จะเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแกน y แล้วก็สุดท้ายครับ เวกเตอร์หนึ่งหน่วย k ก็จะเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแกน z อ่า อย่างที่พี่วาดสัญลักษณ์ไว้เลยนะ อย่างเช่นสองมิติ ถ้าเป็น i เนี่ย เวกเตอร์ i เนี่ยก็จะเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแกน x แต่ถ้าเป็น j ก็เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแกน y นะครับ ก็จะไปทางนั้นด้วย อ่า เป็นทางบวกนะครับ แต่ถ้าเป็นสามมิติก็ตามนี้เลย อันนี้เป็นเวกเตอร์ i ก็จะเป็นมาตามแกน x อ่า แล้วก็อันนี้เวกเตอร์ j เนาะมาตามแกน y แล้วก็เวกเตอร์ k ก็จะมาตามแกน z นะ แค่นี้เอง สิ่งที่เราต้องรู้ ซึ่งสัญลักษณ์เนี่ย นอกจากจะเขียนเป็นเมทริกซ์ได้ใช่ไหมเนี่ย A B เราสามารถเขียนไปแบบนี้ก็ได้ A I บวก B J เนาะ แต่ถ้าเป็นอันนี้สามมิติก็จะเขียนเป็น A B C เนาะ แล้วก็ A I บวก B J บวก C K นั่นเอง เนี่ยสัญลักษณ์เราเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่พี่จะชอบเขียนในรูปเมทริกซ์มากกว่านะครับ อ่า มันจะเขียนสั้นกว่า พี่ชอบแบบนี้มากกว่านะ อ่า โอเค เรามาดูโจทย์กัน ข้อ ยี่สิบ เขาให้เขียนเวกเตอร์ เอ บี นะครับ เนี่ยเขาให้พิกัดมาให้นะ A กับ B ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ชี้หาปลายเอาปลายลบต้นนะครับ แล้วก็ให้หาขนาดด้วยนะ ให้ตอบในรูป เอ ไอ บวก บี เจ หรือถ้าเป็นสามมิติก็บอกตามนี้ เอ ไอ บวก บี เจ บวก ซี เค อ่า เราลองมาดูข้อแรก ก็หาเวกเตอร์ เอ บี มาก่อนเนาะ ก็ชี้หาปลายปลายลบต้นเนาะ อ่า ไปแบบเร็วๆเลย ก็จะเป็น อ่ะให้ตอบในรูป อ่าลองตอบในรูปนี้บ้าง อ่า รูปเมทริกซ์เนี่ยเราตอบบ่อยแล้ว อ่า อันนี้โจทย์สั่งเนี่ยเราเราต้องทำนะ อ่า ก็เอาอันนี้ก่อน เดลต้า x สามลบหนึ่งก็ได้สองเนาะ ก็เป็น สอง i ต่อไป หกลบสี่ก็เป็น อ่า สองเนาะ ก็เป็น สอง j แค่นี้เอง หาขนาดก็จบแล้วเนี่ย ก็ใส่ absolute ก็จะเป็น square root อันนี้เป็น a เนาะ อันนี้เป็น b ก็จะได้ตามสูตรก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้วก็ใส่ root ก็จะเป็น สองกำลังสองบวก สองกำลังสองแบบนี้ อ่า ถอด root ด้วยนะ อ่า อันนี้บวกกันมาก่อน ก็จะได้ สี่บวกสี่ ก็จะได้ root แปด ซึ่ง root แปดก็จะถอดได้ สอง root สองนะครับ อันนี้คือคำตอบของขนาดเวกเตอร์ เอ บี แค่นี้นะ อ่า ต่อมาข้อสองครับ เหมือนเดิมหาเวกเตอร์ เอ บี มาก่อน อ่า เริ่มจากตัวนี้ก่อน อันนี้เป็นจุดปลายเนาะ ลบห้า ลบสอง ได้ ลบเจ็ด ก็จะเป็นลบเจ็ด i ต่อไป ลบเจ็ด ลบสาม ได้ ลบสิบ j นะ อ่า ก็หาขนาดมาครับ ก็เป็นตามสูตร a ก็คือลบเจ็ดนะครับ b เป็นลบสิบ แล้วก็ยกกำลังสอง อ่า ก็จะคิดเลขมาครับ อันนี้ได้ สี่สิบเก้า บวก หนึ่งร้อย ก็จะได้ root หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็ตอบเท่านี้เลยนะ อ่า เพราะว่าถอดไม่ได้แล้ว โอเค ต่อมาข้อสามครับ เหมือนเดิมหาเวกเตอร์ เอ บี มา อันนี้ก็เอาเริ่มจากลบหนึ่งลบลบสี่นะครับ ก็จะได้สามเนาะ ก็เป็น สาม i ต่อไปเอาเก้าลบหกก็จะได้สามจริงไหมอ่า ก็เป็น สาม j แล้วก็หาขนาดครับ อ่า นี้คือคำตอบด้วยนะ ของเขาสาม สองคำถาม ก็จะเป็น square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ก็จะเป็น root เก้าบวกเก้าได้ root สิบแปด root สิบแปดถอดออกมาจะได้ สาม root สองนะครับ โอเค ไม่ยากเนาะ อ่า เรามาข้อสี่ อ่า เวกเตอร์ เอ บี ก็จะได้เป็น อ่า ลบเจ็ด ลบศูนย์ใช่ไหม ก็จะได้ลบเจ็ด i ต่อมา สี่ลบสองก็จะได้ สอง j นะครับ อ่า แล้วก็ใส่ขนาดหามา อันนี้คือคำตอบแรก ก็จะได้เป็น square root ลบเจ็ดกำลังสองบวกสองกำลังสอง ก็จะได้เป็น สี่สิบเก้าบวกสี่ คำตอบก็เป็น root ห้าสิบสามนะครับ โอเค ไปต่อเลยนะ อ่า ไม่ยาก อ่า มา ถ้าเป็นสามมิติบ้างก็ทำเหมือนเดิมครับ อ่า เริ่มจากหาเวกเตอร์ก่อน อันนี้ก็จะเป็นจุด B เป็นจุดปลาย ก็เริ่มจากจุดนี้ อ่า เริ่มที่เดลต้า x สามลบหนึ่งก็ได้สองเนาะ ก็เป็น สอง i แล้วเนี่ย หกลบลบสองก็จะเป็น แปด j แล้วก็สุดท้ายครับ เดลต้า z ก็จะเป็นลบสี่ลบศูนย์เนาะ ก็จะเป็น อ่า ลบสี่จริงไหม ตัวนี้ก็จะเพิ่มตัว k เพิ่มขึ้นมา เวกเตอร์ k นะครับ อ่า ก็คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแกน z จบครับ หาขนาดนะ อันนี้คือคำตอบแรก ขนาดก็จะมี square root a กำลังสอง a ก็คือสอง b คือแปด แล้วก็ c เป็นลบสี่ ก็จะได้เป็น สี่บวกหกสิบสี่บวกสิบหก คำตอบจะเป็น root แปดสิบสี่ครับ root แปดสิบสี่ถอดได้ไหม ได้จะได้เป็น สอง root ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่า โอเคนะ อ่า ต่อมาข้อหก เหมือนเดิมเลยครับ อ่า ลุยเลย อ่า เริ่มจากอันนี้ ลบสอง ลบลบห้า ได้ สาม เนาะ ต่อไป ลบสอง ลบลบสี่ ก็จะได้บวกสอง อ่า ตามนี้ สุดท้ายครับ ลบสาม ลบหนึ่ง ได้ลบสี่ เค นะ อ่า หาขนาดก็จะได้เป็น square root สามกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกลบสี่กำลังสอง ก็จะได้เป็น root เก้าบวกสี่บวกสิบหก อันนี้จะได้เป็น root ยี่สิบเก้าครับ อ่า ถูกไหม ตามนี้ ข้อเจ็ดครับ ต่อเลย หาเวกเตอร์มาก่อน อ่า เริ่มเลย ลบสี่ ลบลบหก ก็จะได้บวกสองเนาะ บวกสอง i ต่อไป หนึ่ง ลบเก้า จะได้ลบแปดนะครับ ลบแปด j ต่อไป สาม ลบศูนย์ ก็จะได้สามนะ อ่า สาม k นั่นเอง อันนี้คือคำตอบแรก ขนาดก็จะได้ square root สองกำลังสองบวกลบแปดกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกสามกำลังสอง อันนี้ก็จะได้เป็น root สี่บวกหกสิบสี่บวกเก้า อันนี้จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ root เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ โอเค ต่อเลยนะ อ่า อีกข้อหนึ่ง เวกเตอร์ เอ บี ก็หามาเหมือนเดิมครับ อ่า เริ่มเลย สี่ลบสามก็ได้ หนึ่งเนาะ อ่า หนึ่ง i แต่เราไม่เขียนหนึ่งนะ อ่า เขียน i ไปเลย โอเค ต่อไป หนึ่งลบลบสี่นะครับ ก็จะได้เป็นบวกห้า สุดท้ายครับ ลบห้าลบแปดก็จะได้ลบสิบสาม k นะครับ อ่า คำตอบแรก ใส่สูตรครับ ขนาดก็จะได้เป็น หนึ่งกำลังสองบวก ห้ากำลังสองบวก ลบ สิบสามกำลังสอง ก็จะได้เป็น square root หนึ่งบวก ยี่สิบห้าบวก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คิดเลขมาได้เท่าไหร่เอ่ย จะได้ อ่า square root อ่า หนึ่งร้อยห้า เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อันนี้คือคำตอบ โอเคนะ ไม่ยาก ก็ไม่มีอะไรมากครับ อันเนี้ยเราเคยทำผ่านมาแล้วจริงไหม เนี่ยพวกเนี้ย เราแค่ เอาเนี้ยมาต่อยอดก็คือหาขนาดจริงไหม อ่า แค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวลองมาดูโจทย์ข้อต่อไปครับ อ่า โอ้โห หมูหมูเลยใช่ไหม ให้หาขนาด อ่า เรามาดูข้อแรก ขนาดของเวกเตอร์ u นะครับ อ่า เขียนไปเลย square root อันนี้คือ a อันนี้คือ b เนาะ ก็จะได้เป็น สิบสองกำลังสองบวก ห้ากำลังสอง ก็จะได้เป็น อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวก ยี่สิบห้า อันนี้ก็จะเป็น root หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ อ่า ขนาดของเวกเตอร์ u ก็จะได้ สิบสาม นะครับ อ่า หรือใครจำได้ พีทาโกรัสใช่ไหม ห้า สิบสอง สิบสาม เนี่ย จริงๆไม่ต้องใส่สูตรก็ได้ ตอบได้เลยนะครับ อ่า ถ้าเกิดจำพีทาโกรัสได้ ที่พี่เคยท่อง อ่า จำได้เนาะ โอเค มาต่อข้อสองครับ อ่า ขนาดเวกเตอร์ u ก็จะเป็น ข้อนี้ a เป็นลบสามเนาะ อ่า แล้วก็ b เป็นแปด ก็จะได้เป็นเก้าบวกหกสิบสี่ ข้อนี้ตอบ root เจ็ดสิบสามครับ อ่า ต่อเลยนะ ข้อสามก็เหมือนเดิม ใส่สูตร ก็จะได้เป็น หนึ่งส่วน root สอง ทั้งหมดยกกำลังสองเนาะ แล้วก็หนึ่งส่วน root สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะเป็น square root หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสอง ก็จะได้เป็นบวกกันได้หนึ่งเนาะ อ่า root หนึ่งก็ได้หนึ่งครับ จบ ต่อครับข้อสี่ อ่า ขนาดของเวกเตอร์ u ก็จะเป็น อ่า a เป็นลบหนึ่งเนาะ แล้วก็ b เป็น อ่า root สาม เอ้ย ลบ root สาม โทษที มีลบด้วยนะ อ่า แล้วก็ยกกำลังสองครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งบวก สาม เนาะ ก็จะได้ root สี่ ซึ่งคำตอบก็คือสองนะ อ่า โอเค ต่อครับ ข้อห้า ขนาดของเวกเตอร์ u ก็จะได้เป็น square root อันนี้เป็นสามมิติเนาะ อ่า a เป็นสาม แล้วก็ b เป็นสอง แล้วก็ c เป็น อ่า ลบสี่ คิดเลขมาก็จะได้เก้าบวกสี่บวกสิบหก คำตอบจะเป็น root ยี่สิบเก้านะครับ อ่า ไม่ยากเลยนะ อ่า ง่ายมากเลย ไปต่อนะครับ ข้อหก โอ้ย เหมือนเดิมเลย อ่า ลอง ก็จะได้ square root ลบสองกำลังสองบวกศูนย์กำลังสองบวกหกกำลังสอง ก็จะได้เป็น สี่นะครับ บวกศูนย์บวกสามสิบหก ก็จะได้ root สี่สิบ ก็ถอด root มาครับ จะได้ สอง root สิบ จบ อ่า มาต่อเลย ข้อนี้ก็เป็น square root สองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกสี่กำลังสองเนาะ ก็จะได้เป็น สี่บวกเก้าบวกสิบหก อันนี้ก็จะเป็น square root เท่าไหร่ ยี่สิบเก้านะครับ อ่า อีกข้อหนึ่งมา อันนี้ก็จะได้เป็นขนาดนะ หนึ่งกำลังสองบวกลบหนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสอง ก็จะได้เป็น หนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่ คำตอบเป็น square root หกครับ อ่า ได้นะ ไม่ยาก มาดู อ่า ยังมีอีก ลืมไป ข้อเก้ากับข้อสิบ อันนี้ก็ไม่ยากครับ อ่า ลองมาดู ก็จะเป็น square root a เป็นสามเนาะ แต่เราจะสังเกตเห็นว่าข้อนี้ไม่มีเวกเตอร์ j เนาะ เนี่ยมันหายไปตรงเนี้ย ดังนั้น สัมประสิทธิ์ไม่มีนะ ดังนั้นอันนี้เป็นศูนย์ไป โอเคนะ อ่า แค่นั้นเอง ถ้ามันไม่มีตัวไหนก็ให้ตัวนั้นเป็นศูนย์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะได้เป็น เก้าบวกศูนย์บวกสิบหก ก็จะได้ root ยี่สิบห้า ก็คือห้านะครับ ต่อไปครับ อันนี้ เวกเตอร์ i ไม่มีเนาะ แสดงว่า a เป็นศูนย์ แล้วก็บวกแปดกำลังสองบวกหกกำลังสอง อันนี้จะได้ศูนย์บวกหกสิบสี่บวกสามสิบหก จะได้ root หนึ่งร้อยนะครับ ก็คือสิบนั่นเอง โอเคนะ อ่า ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวดูข้อยี่สิบสองต่อครับ ข้อยี่สิบสอง อ่า ให้เวกเตอร์ u กับ v มาแต่แต่ละข้อให้หาค่า x นะที่ทำให้ขนาดของสองตัวเนี้ยเท่ากัน ก็ง่ายมากนะ ก็คือแต่ละข้อเนี่ยทุกข้อเนี่ยจะเป็นแบบนี้ อ่า เริ่มจากหาขนาด u ก่อน ขนาด u นะของเวกเตอร์ u เนี่ยก็จะเป็นมีแค่ตัวนี้ใช่ไหม สี่ ไอ อ่า พี่ขอลัดเลยแล้วกัน ถ้ามีแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็น อ่า ขนาดของเวกเตอร์ i เนี่ยจะตอบหนึ่ง เพราะว่าเป็นอะไร เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยไงที่พี่บอก อันเนี้ยเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแกน x นะ i อันนี้ก็เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแกน y แล้วก็ k ก็เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแกน z นั่นเอง อย่างอันเนี้ยเราใส่ absolute เข้าไปใช่ไหมอ่า พี่เขียนแบบนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วฝั่งเนี้ยเราก็ใส่สูตรไป square root สองกำลังสองบวก x กำลังสองเนาะ ซึ่งฝั่งเนี้ย เราสามารถจากสมบัติค่าสัมบูรณ์เนี่ย เราสามารถทำเป็นอย่างนี้ได้ absolute สี่ แล้วก็ absolute i เนาะ นี่ ทำแบบนี้ได้ แจกการคูณได้นะครับ ซึ่งอันนี้ได้หนึ่งนะครับ นี่ที่พี่เขียนให้ ดังนั้นก็จะได้ฝั่งนี้เป็นสี่นะ เพราะว่า absolute สี่ ก็ได้หนึ่งคูณกับ สี่ ก็ได้หนึ่งนะครับ ไอ้ได้สี่ โทษที โอเคนะ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็น สี่ บวก x กำลังสอง แล้วเราก็คิดเลขมาครับ ก็เป็นยกกำลังสองทั้งสองข้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นยกกำลังสองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสิบหก เท่ากับ สี่ บวก x กำลังสอง อันนี้ก็จะเป็น x กำลังสองเท่ากับ สิบสอง ถอดรูท x จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย รูทสิบสองเนาะ ต้องเขียนบวกลบด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราถอดรูทอะ ถ้ายังจำได้ต้องใส่บวกลบนะครับ อ่า ต่อได้ทั้งค่าบวกกับค่าลบ x ก็จะได้เป็นบวกลบ สองรูทสามนะครับ อ่า โอเคไหม ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลย ข้อสองครับ อ่า ขนาดของเวกเตอร์ u ใช่ไหม อ่า หากันเลย ก็จะเป็น x กำลังสองบวกลบห้ากำลังสอง แล้วฝั่งนี้ก็เป็นขนาดของเวกเตอร์ v อ่า square root อ่า ลบห้ากำลังสองบวกสี่กำลังสอง ซึ่งข้อนี้ง่ายครับ เพราะว่า root เจอ root ก็ตัดไปเลย ก็เป็น x กำลังสองบวกยี่สิบห้า อันนี้ก็เป็นยี่สิบห้าบวกสิบหกเนาะ ยี่สิบห้าก็ตัดกันไป ก็จะได้ x กำลังสองเท่ากับสิบหก ถอด root ก็จะได้ x เท่ากับบวกลบสี่เนาะ อ่า คือคำตอบ โอเคนะ อ่า ต่อเลยครับ ข้อนี้ ขนาดของเวกเตอร์ u ก่อนหาตัวนี้ก่อน อ่า ก็จะเป็น square root ห้ากำลังสองบวก x กำลังสองเนาะ แล้วก็เป็นขนาดของเวกเตอร์ v ก็เป็นลบสามกำลังสองบวกสี่กำลังสอง ซึ่งตัวนี้ก็ตัดไปนะครับ ก็จะได้ยี่สิบห้าบวก x กำลังสองเท่ากับเก้าบวกสิบหก ซึ่งอันเนี้ยบวกกันจะได้ยี่สิบห้าเนาะ เนี่ยมันตัดกันหมดเลยนะครับ ดังนั้น x กำลังสองจะเท่ากับศูนย์ x ก็จะได้ศูนย์นะครับ ข้อนี้ อ่ะ โอเคนะ ต่อเลยครับ ข้อนี้เราก็เหมือนเดิม หาขนาดของเวกเตอร์ u ก่อน แล้วก็จับเท่ากับเวกเตอร์ v เนาะ อ่ะ ก็จะได้เป็น square root ลบสองกำลังสองบวกสามกำลังสอง ฝั่งนี้ขนาดของเวกเตอร์ v ก็เป็นสามกำลังสองบวก x กำลังสอง root ก็ตัดไป ก็จะเป็นสี่บวกเก้าเท่ากับเก้าบวก x กำลังสอง เก้าก็ตัดไปเนาะ ก็จะได้ x กำลังสองเท่ากับสี่ ถอด root มา x ก็จะได้บวกลบสองครับ อ่า ข้อห้า ก็เพิ่มแค่มาเป็นอีกหนึ่งมิติใช่ไหมเป็นสามมิติอ่ะ ก็ไม่ยากทำเหมือนเดิมเลย ก็จะเป็น square root อ่าของเวกเตอร์ u ก่อนนะ ขนาด สองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวก ลบห้ากำลังสองแล้วก็ ของเวกเตอร์ v นะ ขนาด สี่กำลังสองบวกลบ x กำลังสองบวกสองกำลังสอง root ก็ตัดกันไปนะครับ ก็จะเป็นสี่บวกเก้าบวกยี่สิบห้า แล้วก็เท่ากับสิบหกบวก x กำลังสองบวกสี่ อันนี้ตัดไปเนาะสี่อันนี้ก็จะเป็นเก้าบวกยี่สิบห้าได้ สามสิบสี่เท่ากับ สิบหกบวก x กำลังสอง ย้ายสิบหกไปลบกับสามสิบสี่ครับก็จะได้เป็นสิบแปดเนาะ ถอดรูททั้งสองข้างครับก็จะได้ x เท่ากับบวกลบสามรูทสอง จบแล้ว อ่าไม่ยากนะครับ ต่อเลย มาดูข้อหกต่อนะครับ อ่ะ หาขนาดของเวกเตอร์ u ก่อน โอ้ยขีดไม่ค่อยตรงเลย ก็จะเป็นหกกำลังสองเนาะเวกเตอร์ j ไม่มีดังนั้น b เป็นศูนย์แล้วก็ลบห้ากำลังสอง ฝั่งนี้ก็จะเป็น square root สามกำลังสองบวกสี่กำลังสองบวก x กำลังสอง อ่า square root หาย ก็จะเป็นสามสิบหกบวกศูนย์บวกยี่สิบห้าเท่ากับเก้าบวก สิบหกบวก x กำลังสอง จะเห็นว่าเก้าบวกเก้ากับสิบหกเนี่ยบวกกันได้ยี่สิบห้าเนาะก็จะตัดกับอันนี้ไป ยี่สิบห้าก็ตัดไปทั้งสองข้าง อันนี้ก็จะเป็นสามสิบหกเท่ากับ x กำลังสองถอดรูทครับ x ก็จะได้ บวกลบหกเนาะอ่า โอเคไหมอ่าโอเค มาดูต่ออีกนิดนึง อ่าข้อเจ็ดก็ทำเหมือนเดิมเลย อ่าหาขนาดของเวกเตอร์ u ครับ ก็จะได้เป็น square root อันนี้ยังอยู่ในข้อเดียวกันนะ ก็คือที่โจบอก เงื่อนไขคือ ขนาดของเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v เท่ากันอ่าเราก็หาไปทุกข้อเลย อันนี้ก็เป็นของเวกเตอร์ u ก่อนหนึ่งกำลังสองบวก ศูนย์กำลังสองบวก อ่าหกกำลังสองเนาะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเวกเตอร์ v นะขนาด สองกำลังสองบวก x กำลังสองบวก สามกำลังสองก็ตัดไปนะ square root ก็จะเป็นหนึ่งบวกศูนย์บวกสามสิบหกเท่ากับ สี่บวก x กำลังสองบวกเก้า ก็จะเป็นสามสิบเจ็ดนะฝั่งนี้อันนี้เป็นสิบสามบวก x กำลังสอง ย้ายสิบสามไปลบครับก็จะได้ ยี่สิบสี่เนาะถอดรูททั้งสองข้าง x ก็จะได้บวกลบ สองรูทหกนะครับ อ่า เขียนเนาะ อีกข้อหนึ่งข้อแปดแล้วเดี๋ยวขึ้นข้อใหม่ อ่าขนาดของเวกเตอร์ u ก็จะเป็น square root ลบ สามกำลังสองบวกลบหกกำลังสองบวก x กำลังสองครับ แล้วก็ ขนาดของเวกเตอร์ v ก็จะเป็นสี่กำลังสองบวกสามกำลังสองบวก อ่าสาม root ห้าทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้ root ก็ตัดกันไปอีกแล้ว ก็จะเป็นเก้าบวก สามสิบหกบวก x กำลังสองเท่ากับ สิบหกบวกเก้าบวกอันนี้ ก็กระจายกำลังสองเข้าไปครับสามกำลังสองได้เก้าแล้วก็ เก็บเก้าไว้นะ แล้วก็ root ห้ายกกำลังสองใช่ไหมก็จะได้ห้าก็เป็นเก้าคูณห้าได้สี่สิบห้าครับ อันนี้ เก้าก็ตัดไปเนาะอันนี้ก็จะเป็น x กำลังสองบวกสามสิบหก ฝั่งนี้บวกกันครับสิบหกบวกสี่สิบห้าจะได้หกสิบเอ็ด x กำลังสองก็จะได้ย้ายสามหกไปลบครับจะได้เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบห้าดังนั้น x ตอบ ถอดรูทมาบวกลบห้าครับ อ่าจบแล้วเดี๋ยวมาดู ข้อต่อไปครับอ่าอีก สี่ข้อแล้วเดี๋ยววันนี้จบแค่นี้นะครับอ่า มาดูข้อยี่สิบสาม ข้อนี้ ให้เวกเตอร์ เอ บี มานะตามนี้แล้วก็เวกเตอร์ อ่า บี ซี ให้หาเวกเตอร์ เอ ซี ว่าได้เท่าไหร่ อ่าพี่ก็จะเขียนตัวนี้มานะสิ่งที่โจทย์ต้องการถาม ถ้าเราสังเกตเนี่ย ตัวเนี้ยมันลิงก์กันพอดีใช่ไหมแล้วมันจะได้เวกเตอร์อะไร เอ ซี พอดีเลยอ่า ข้อนี้ก็ง่ายมากครับ เนี่ยจบแล้วแค่มาบวกกันเองอ่า อันนี้ก็จะได้เป็นบวกกันได้เท่าไหร่ครับ อ่าเวกเตอร์ลบหนึ่งแล้วก็สิบเอ็ดครับ ง่ายเลยเนาะอ่า ถ้าได้แล้วเดี๋ยวดูต่อนะ ข้อยี่สิบสี่ครับ ข้อยี่สิบสี่ อ่ามาดูกัน เดี๋ยวอันนี้เขาให้หาขนาดด้วยนะครับอ่า หาขนาดด้วย ทั้งคู่เลยนะอ่าพี่ลืมเขียน ขนาดของเวกเตอร์ เอ ซี ก็จะเป็น square root A ก็คือลบหนึ่งเนาะก็เป็นลบหนึ่งกำลังสองบวก อ่าสิบเอ็ดกำลังสองก็จะเป็น หนึ่งบวก อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะก็จะเป็น square root อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองคำตอบ ข้อนี้ก็หาเวก ขนาดด้วยนะอ่า ข้อยี่สิบสี่ โอเคนะครับมาต่อกัน โจทย์ต้องการถามอะไร เวกเตอร์ บี ซี เนาะ ซึ่งเวกเตอร์ บี ซี เนี่ยเกิดจากอะไร มันก็ต้องเริ่มจาก B เนาะ แล้วก็มา A แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ต้องมาตัวนี้แหละ คิดว่านะ อ่ะ ก็ต้องเป็นข้อมูลที่โจทย์ให้มาอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ตามนี้ โอเค เราสังเกตเห็นอะไรไหม นี่ เป็นนิเสธกันใช่ไหม ดังนั้นตัวเนี้ยเราก็ต้องคูณลบเข้าไปนะ เนี่ย เวกเตอร์ บี เอ เนี่ย เราก็เอาลบเนี่ยคูณเข้าไปในเวกเตอร์ เอ บี นะ เพราะเป็นนิเสธกัน อันนี้ก็จะได้เป็น ห้า แปด ลบ สาม นะครับ แล้วก็ตัวนี้เวกเตอร์ เอ ซี โจทย์ให้มาอยู่แล้ว แค่มาบวกกันจบครับ ก็จะได้เป็น หก สิบเอ็ด แล้วก็ลบ สี่ นะ หาขนาดครับ square root a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสอง ก็จะได้เป็น square root สามสิบหก บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บวก สิบหก อันนี้จะได้เท่าไหร่เอ่ย คิดเลขมา จะได้เป็น square root หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามไหมอ่า ประมาณนี้ โอเคนะ อ่า อีกสองข้อ ข้อ ยี่สิบห้า เขาบอกว่า เวกเตอร์ เอ บี นะ ตามนี้ มีขนาดเท่ากับ สิบ โจทย์บอกว่าเวกเตอร์ เอ บี ขนาดเป็น สิบ จงหา x ง่ายมากเลย ก็ใส่สูตรขนาดเลยครับ ก็จะเป็น หกกำลังสองบวก x กำลังสองเนาะ เท่ากับ สิบ ยกกำลังสองครับ ก็จะได้เป็น root หายเนาะ ตรงนี้ อ่า หกกำลังสองได้ สามสิบหก บวก x กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อย x กำลังสองก็จะเป็น หกสิบสี่ x ก็จะได้บวกลบแปดนะครับ จบ ไม่ยากเนาะ อ่า อีกข้อหนึ่งครับ ข้อสุดท้าย อันนี้ก็ง่ายๆครับ เขาว่าเวกเตอร์ตัวนี้มีขนาดเป็น แปด นะครับ อ่า ก็จบเลย เราก็ใส่สูตรขนาด x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก ห้ากำลังสองเท่ากับ แปด อ่า ยกกำลังสองครับ รูทก็หายเนาะฝั่งนี้ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก ยี่สิบห้า เท่ากับ หกสิบสี่ จบแล้วโจทย์ถามตัวนี้พอดีเลยใช่ไหม x กำลังสองบวก y กำลังสอง คำตอบก็จะเป็น สามสิบเก้า นะครับ จบแล้ว โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ก็หวังว่าเรื่องที่เรียนวันนี้ก็จะทำให้น้องเข้าใจขึ้นนะ อ่า ไม่ยากนะ มันเป็น part คำนวณเยอะขึ้นแล้ว พี่คิดว่าเราน่าจะชอบกว่า part เลขาคณิตครั้งที่แล้วนะครับ อ่ะ ก็ไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ